ขึ้นเราถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณเกิดไล่ผมกับยาออกครับหมอช่วยคุยกับคุณเกิดให้เราหน่อยได้ไหมคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะไล่คนของสามออกทําไมไม่บอกสามมีสิทธิ์อะไรมาทําแบบนี้นี่บริษัทสามนะเกิดพูดสิ ทำไมถึงทำแบบนี้เราคุยกันก่อนไหมหรือยังไงแอบพบกันในบริษัทอ่ะถือว่าทาผิดกฎผมไล่เขาออกก็ถูกแล้วนี่ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องทำเหมือนผมเหมือนกันอะมันเป็นกฎที่คุณตั้งมาเองไม่ใช่หรอผมทำอะไรได้อ่ะสาม ผมเคยเห็นยายกับชินแอบมีรายกันที่ลานจอดรถตอนแรกผมก็ว่าจะปล่อยผ่านแต่ผมไม่อยากทรยศคุณไงเพราะมันคือกฎที่คุณตั้งขึ้นมาสามผมก็เลยไล่เขาออกคนอื่นจะได้ไม่เอาเป็นแบบอย่างอ๋อที่ทําแบบเนี้ยเพราะกดดันเรากับม่อนเหรอผมทําเพื่อบริษัทกฎมันก็ต้องเป็นกฎสิสามใช่กฎมันก็ต้องเป็นกฎงั้นเราจะไล่ม่อนออกที่คุณพูดจริงเหรอสาม ใช่เราจะไล่ม่อนออกพอมอนออกจากบริษัทเราจะรักกับมอนอยังไงก็ได้พูดเองไม่ใช่หรอกฎมันก็ต้องเป็นกฎขอบคุณมากนะที่ช่วยชีย้ทางสว่างให้สามคุณก็ณรู้เรื่องคุณกับม่อนน่ะมันไม่ได้ง่ายอย่าที่คุณคิดผมเตือนคุณด้วยความหวังดีเลยนะ คุณเลิกฝืนสักทีเถอะไม่ต้องมาสอบ ไมอยู่มืดมืดไม่เปิดไฟที่ลักพอกลับมาแล้วนะที่ลักอยู่ข้างบนเหรอ ยานี i น่าจะตายพรมกอบไดโนเสารยนะมันหมดยุคที่เอาเรื่องชนชั้นเอาน้ำมากดขี่กันละคนเดามันก็เท่าเทียมหมดแหละนบว่าเนอะเวยจะต่ำจะสูงอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เงินหรือตถถาบรดาศักดิ์แต่มันอยู่ที่จิตใจของเราต่างหากแล่ถ้าแก่แล้วอะพูดจาดูถุกคนอื่นแบบนี้ใครกันแน่ที่เป็นคนชั้นต่ำ มอนอยไปสนใจคำพูดจะคุณจ้าปากเสียนั่นเลยนะโอยโทรมาจะพันรอบแล้วมั้งนบว่ามอนรับสายคุณสามเถอะแมคุณสามขาดใจตายเนะี่ยมอนอยังไม่พร้อมคุยกับคุณสาม แต่ถ้ามอนทำแบบเนี้ยคุณสาวเขายิ่งเป็นห่วงนะเว้ยในฐานะเพื่อนนะต้องขอแนะนำเลยว่ามอนพูดกัะคุณสาวเป็นตรงๆเลยเพราะเรื่องเนี้ยคุณสาวไม่ใช่คนผิดคนเราถ้ารักกันอะ่ะมันก็ต้องช่วยกันหาทางฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ดีวะ นบมอนอยากเข้าบ้านอะ่ะมันก็ดึกแล้วเนาะเข้าบ้านเลยขอบคุณนบมากเลยนะนบเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมอนจริงๆ กันอ่ะเขาไม่ยืนใกล้กันขนาดนั้นหรอกคุณส,สามงั้นเบขอตัวกลับก่อนนะมีอะไรก็โทรหาเราได้ตลอด24ชั่วโมงนะ ไปก่อนนะครับคุณคนชัน้นสูงมันเป็นอะไร ท้าไม่ถึงหนีเรามาแบบนี้อะ่ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่าบอกเราได้นะมอนคิดถึงบ้านค่ะบอกว่าเราชอบพูดอ้อมโลกปากไม่ตรงกับใจแล้วทำไมวันนี้เป็นไซเองอะ่ะก็เป็นอะไร บอกเราได้นะเราเป็นแฟนกันแล้วนะพูดกับเราได้ทุกเรื่องเลยนะวันนี้หมอมย่ามาหาคุณสามที่บ้านหมอมย่าบอกให้มอันออกจากชีวิตคุณสาม ราขอโทษเราขอโทษนะเราขอโทษ เราไม่น่าให้มันมาเจออะไรแบบนี้เลยขอโทษคุณสามไม่ต้องขอโทษไลมอนเลยนะคะคุณสามไม่ได้ทำอะไรผิดเรารู้ว่า วันหนึ่งหม่อมย่าก็จะรู้เรื่องของเราแต่เราไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้เราขอโทษที่ไม่ได้อยู่ปกป้องม่อนไม่ต้องกลัวนะเราจะไปคุยกับหม่อมยา่า เราจะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เราสัญญา มาหาย่าได้แล้วเหรอสาม,มีเรื่องจะพูดกับย่าค่ะงั้นเราก็ใจตรงกันย่าก็มีเรื่องจะคุยกับสามเหมือนกันบบออกกเเเลลยยแม้ต้ตงำาาา็าน่ ไม่อยากแต่งงานกับเกิร์กค่ะการที่3มแต่งงานกับเกิร์ก3จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีชีวิตที่เพียบพร้อมเด็กม่อนนั่นนะมันรักษาชีวิตของ3ามไว้ไม่ได้หรอกผมกับ3กํกำลังจะแต่งงานกันถ้ามีคนรู้ว่าคุณม่อนกับ3ามยังคบกันอยู่คนอื่นเขาจะคิดว่าคุณม่อนเป็นชู้นะครับคุณสามควรไปใช้ชีวิตอย่างที่คนจะเป็นม่อนไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ฉุดคุณสามไว้ยอยู่กับม่อนแบบนี้ม่อนขอโทษนะคะ ให้ฉันได้มีเธอทคนนี้ที่ฉันได้ตอดไว้ยอมทนทนอตัวเธอยอมด้วเธอทั้งใจไม่ให้ใครทั้งนั้นบอกเลย